ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວີດີໂອນີ້ Padubdin จะพามาเที่ยวชมตาดตะแล อยู่ที่บ้านตาดตะแล เมืองฮุน แขวงอุดมไซ หลายๆ คนอาจจะยังบ่ฮู้จักกับตาดแห่งนี้ ตาดตะแลเป็นตาดที่สวยงามอีกตาดหนึ่งของประเทศลาวเฮา เป็นตาดที่มีขนาดความยาว และมีหลายชั้นที่สวยงามแตกต่างกันไป
You can wake up to the sunrise on a mountaintop. Ooh.
You can hike the trails through the peaceful forest with waterfall backdrops.
ตาดตะแลเป็นตาดที่ปิด เนื่องจากว่ามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม Padubdin ก็ได้เอาโดรนบินขึ้นถ่ายภาพมุมสูง แต่ก็บ่สามารถที่จะถ่ายเห็นตาดได้อย่างชัดเจน
Come experience firsthand tropical weather.
ตาดแห่งนี้จะมีน้ำหลายและมีความสวยงามเป็นพิเศษในช่วงฤดูฝน และน่าสนใจไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำที่ไหลลงมาตกตาดแห่งนี้จะเป็นน้ำที่ผุดออกมาจากหน่วยภูแห่งนี้เลย เดี๋ยวท้ายวิดีโอพวกเราก็จะพาทุกคนย่างเลาะขึ้นไปเบิ่งบ่อนน้ำที่ผุดออกจากหน่วยภูมา แล้วมาตกตาดแห่งนี้เช่นเดียวกัน ก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆ หลังจากที่พวกเราได้เอาโดรนบินขึ้นถ่ายภาพมุมสูงก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของตาดแห่งนี้ เนื่องจากว่าเป็นตาดที่มีความยาวหลาย แล้วก็เป็นตาดที่มีหลายชั้น ซึ่งถ้าเราเดินทางมาตาดแห่งนี้เราจะได้เห็นความหลากหลายของตาด คล้ายๆกับว่าเราได้เดินทางไปในหลายๆตาดนั่นเอง เนื่องจากว่ามีหลายชั้น แล้วแต่ละชั้นนั้นก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป จะมีความสูงในแต่ละชั้นเลย นอกจากนั้น Padubdin ได้เอาโดรนบินขึ้นถ่ายจึงได้เห็นว่าอยู่ที่ด้านลุ่มของหมู่บ้านตาดตะแลแห่งนี้ก็จะมีตาดอีกแห่งหนึ่งเนาะ ก็เป็นตาดที่อยู่คู่กัน กับตาดที่มีความยาวที่ Padubdin พาทุกคนย่างเลาะลงมา เดี๋ยวหลังจากเอาโดรนบินแล้ว Padubdin ก็จะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งแต่ละชั้นเนาะ อาจจะบ่ได้ย่างเลาะเบิ่งทุกชั้น อาจจะได้ย่างเลาะเบิ่งประมาณ 3-4 ชั้น จะเป็นจั่งใดนั้นก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อ
Come experience firsthand tropical weather, see the unspoiled land, the beauty of nature.
เอากล้องหมุนไปหาตาแล้วน้ำอันติดหน้ากล้องหมดเลย เอามา ยอดยอด ตอนนี้บ่ฮู้ว่าพวกเราอยู่ชั้นที่เท่าใดนะเพราะว่า เฮาบ่ได้ลงไปจนสุดหั้นนะ ความจริงหั้น Padubdin อยากลงไปอีกเนาะ บ่ฮู้ว่ายังมีอีกจักชั้น แต่ว่าตอนนี้มันสวยๆแล้วนะ พวกเฮาก็เลยว่าจะกลับขึ้นไป เพราะว่ายังมีขึ้นไปอีกทางเทิงที่พวกเฮายังบ่ทันได้ขึ้นไปอีกสองชั้นเนาะ พวกเฮาจะขึ้นไปอีกทางเทิงสุดพุ้นน่ะ ทางเทิงสุดพุ้นก็งามว่าซั่น แต่ว่าทางลุ่มลงไปนี่ยังบ่มีผู้ใดได้ลงไปเทื่อ ว่าจะงามหรือบ่งามหั้นน่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางเทิงกันเนาะ เฮาจะขึ้นไปตัวชั้นเทิงอีกสองชั้นว่าซั่น เพราะว่าตอนนั้นพวกเฮาลงมาหาตาดนี่ จากบ้านหั้นลงมามันเป็นเทิงกลางตาดก็บ่แม่นเนาะ บ่แน่ใจว่าบ่อนไหนเป็นเทิงกลางตาดนะ แต่มันเป็นตาดที่มีความสูงแล้วก็มีหลายชั้นอีหลีนะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย ไปวะ โอ้ ไปบ่ได้เต้ โอ้ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ย้าน ย้าน โอ้ เฮ้ย ย้าน ย้าน ความจริง Padubdin ยังติดใจอันชั้นลงไปด้านลุ่มอยู่เนาะ เพราะตามที่เอาโดรนบินเบิ่งภาพมุมสูงหั้น ค่อนข้างจะงาม ตาดอันชั้นลุ่มนะ งามแม่นบ่ทางเทิงกะ ไป ไปทางใด ไปทางนี้ ตาดแห่งนี้น่าจะเป็นตาดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดเลย และตาดแห่งนี้นั้นจะมีหลายชั้นอีหลี แล้วก็แต่ละชั้นนั้นมันก็สูง แล้วก็บักงาม ขึ้นไปนี่วะ ขึ้นไปนี่วะ ถ่ายตอนนี้ อันนี้ก็มีเด็กน้อยเขาเจ้ามาลิ้นน้ำนะทุกคนมาหลายๆ เดี๋ยวเจ้าโจ้ปีนขึ้นท้ายบริเวณแถวนี้ โดดแน่โดดแน่
ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ດິນແດນແຫ່ງອັນຍະມະນີແຫ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວ คนลาวมีน้ำใจฮักความปองดอง
ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ດິນແດນທີ່ຍັງຄົງເອົາໄວ້ປະເພນີຮີດຄອງ
แผ่นดินลาวสวยงามแท้ๆเชิญมาเที่ยวเมืองลาว Laos simply beautiful.
ຕື່ນຂຶ້ນມາຍາມເຊົ້າ ເພື່ອຮັບແສງອະລຸນ
ຊົມທິວທັດທີ່ສວຍງາມບໍ່ເໝືອນທີ່ໃດໃນໂລກ
But it's the smile, it's the people, the uniqueness, that's the real highlight.
Come experience firsthand tropical weather, see the unspoiled land, the beauty of nature. ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ດິນແດນແຫ່ງອັນຍະມະນີແຫ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວ คนลาวมีน้ำใจฮักความปองดอง ยินดีต้อนຮັບສູ່ດິນແດນທີ່ຍັງຄົງເອົາໄວ້ປະເພນີຮີດຄອງ ແຜ່ນດິນລາວສວຍງາມແທ້ໆ ເຊີນມາທ່ຽວເມືອງລາວ Laos simply beautiful.
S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 imply beautiful. Laos, simply beautiful.
Simply beautiful.
โอ้ ยังมีไฟอยู่เลย เอาแบตออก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 
จะพาเรียน จับไทยตกอยู่บนพื้นแท้
เอาแบตออกให้ดึงแบตออกดึงแบตออก
ไปดำอยู่พ้นทำไมเห็น
โอ้ขอบใจขอบใจ
แค่นี้อ่ะ ไปไหม
เบิ่งสภาพโดรนค่อย
โอ้ยยังเห็นละ
อันนี้มันแตกแล้ว อันนี้มันแตก
โอเค
แต่ว่าเอาเยอะเอาออกขึ้นจากน้ำมายังมีเป็นไฟอยู่
ยังไม่ได้ดับได้นะ
โอ้ยเนาะสภาพโดนค่อย
เก็บได้หน่วยไหม
ตอนนี้พวกเรากำลังจะมากินข้าวกัน ถุงพลาสติกเป็นอย่างเวลาเอามาก็ต้องเก็บกลับคืนอ่ะเดี๋ยวเขากินแล้วก็ต้องเก็บกลับคืนอยู่แล้ว
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
โอเคนะเดี๋ยวเขากินข้าวจักเล็กจะน้อยแล้วเขาที่พาทุกคนย่างขึ้นไปเบิงยังอีกสองสั้นมาอยู่เทิงนะ ยังอีกสองสั้นมาอยู่เทิง โอเคเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนย่างขึ้นไปอีกสองสั้นแล้วก็ ไปเบิงบอลน้ำออกเนาะว่าน้ำมันออกมาบนไหนคือว่าน้ำไหลได้หลายว่า ทุกคนหลังจากที่พวกเขากินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้พวกเขาก็จะขึ้นไป สั้นที่สองเอ้ยประมาณสั้นที่สองเนาะบูว่าสั้นใดเป็นสั้นที่หนึ่งสั้นที่สองนะตอนนี้ Padubdin ก็ยังบ่ได้ลงไป จนสุดตาดเนาะก็เลยบ่ฮู้ว่ามีจักสั้นตอนนี้แต่พวกเขาจะขึ้นไปอีกสองสั้นอยู่เทิงหั่น อันไหนก็งามไปหมดเนาะ
คือคนเฮ็ดแต่บ่แม่นคนเฮ็ดเนาะนี่เนาะ นั่นแหละ
ต้นแบบ
ดีแล้ว เป็นอะไรเป็น
งามหลายงามหลาย ເບິ່ງງູເດີ້ ລະວັງແຕ່ງູເຂົ້າປ່າໄດ້ບັດນີ້. ເฮ้ย ຟາກນີ້ກໍຍັງມີນ້ຳຕົກລົງມາ ຟາກທາງນີ້ ຖ້ານ້ຳຫຼາຍ ນ້ຳກໍຈະກະຈາຍຕົກທົ່ວພູນີ້ເລີຍມັ້ງ. ໂອ້ ງາມ ໂອ້ ງາມ ງາມ.
ตอนนี้พวกเราขึ้นมา จุดสูงสุดของตาดอะทุกคน พอขึ้นมาเทิงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นผงเพียง ก็จะมีน้ำไหลมาแบบนี้ พอไหลมาก็จะเริ่มตกลงไปกว่านี้ อันนี้จะเป็นสั้นทันทีเนาะ แล้วก็จะเป็นสั้นสั้นสั้นลงไป ตอนนี้ Padubdin บ่แน่ใจว่ามีจักสั้นนะ พวกเราว่าจะตามลงไป จนฮอดสั้นสุดท้ายพุ่นแต่ว่า บ่ฮอดเนาะ ที่พวกเราไปมาน่าจะประมาณ ห้าบ่ห้าสั้นบ่ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่น้ำไหลมาแบบนี้ ไปทางใด ตอนนี้พวกเราว่าจะ ตามไปเบิ้งบอนน้ำออก พระเจ้าบอกว่ามีน้ำออกบอนหูว่าซั่นมีหูแล้วน้ำออกมา พวกเราว่าจะยางเลาะขึ้นตามห้วยตามสายน้ำนี้ขึ้นไปนี่ก็มีทางจากใด จะขึ้นไปเบิงบอนน้ำออกนะ ยังสงสัยว่าน้ำมันออกเป็นจังใดแล้วก็ มันออกหลายขนาดใด แม่นอยู่วะ ทุกคนตอนนี้พวกเขา บ่ฮู้เส้นทางไปหาบอนที่น้ำมันออกนะตอนนี้จะย่างกลับไปหา บ้านตาดตะแลนะไปหาข้าเจ้าแล้วก็ไปถามข้าเจ้า อาจจะให้ข้าเจ้าพาไป บอนที่น้ำออกนะว่ามันออกอยู่บอนใดแล้วมันเป็นจังใดบอนมันออกคั่น ก็ไปติดตามกันนะ เดี๋ยวพวกเรากำลังจะกลับไปเข้าไปหมู่บ้านพระเจ้าเนี่ยผมได้ยินเสียงน้ำบ่ คือลงไปนี่คือเป็นเหวลงไปเลยเนาะ นี่เป็นขอบไปนี่ คือถ้าผู้ใดยาง มาตอนกลางคืนบ่ฮู้อย่างนี้ยางตกไปนี่โอ้ตาย จังไดเพิ่นไปจังได
ไปทางนี้
เดี๋ยวส่งไปเลย ไปส่งแน่ น้องขี่รถไปวะหรือย่างไป
ย่าง
ย่างไปวะ ขี่รถไปวะ อ๋
ย่างย่างย่างเอาเลย
อย่างเอาเลยก็ได้
เออ
นั่น
รถจักรรถจักรกับเพื่อน
บอกว่าไปทางเก่านี่ติวะ
หัวแต่งโง่เดียวที่ ไปขี่รถจักร
อ๋อ เฮาคันเฮาไปเฮาก็รถออกไปเลยมันบ่หรือกลับเข้ามานี่หวะรถออกไปเลยบ่
ปัญญาเล่นไม่ยาก หายางเอาเนาะ บ่ขี่เรือรถเนาะ
ยาวก็ได้หันไก่วะ
ไปไปย่างย่างไป
ยาวก็ได้ไป
ยาวก็ได้อยากย่างเลาะอะนะอยากย่างเที่ยวไปอะนะ เออ
น้ำไปน้ำหรอ
บ่ไปก็ได้ที่ ทุกคนตอนนี้พวกเราถามกับชาวบ้านแถวนี้เนาะก็มีทางไปมีทางเข้าไปฮอดน้ำเลยความจริงเราสามารถขี่รถจักรเข้าไปฮอดบอนน้ำออกเลย แต่ว่า พวกเขาอยากย่างเลาะเบิงบรรยากาศแถวบ้านไป
แก้ส่งออกกันบ่
บ่แก้ได้มันซึบได้บ่ไปรถนะมันเปียกอยู่แล้วมารถ พวกเราว่าจะย่างไปเนาะต่างเบิงบรรยากาศแถวบ้านเขาเจ้าไปนำและตอนนี้ก็มีให้ เด็กน้อยให้บ่าวสองบ่าวนะ พาพวกเขาย่างไป ก็เมื่อกี้นี้พอจะย่างเลาะขึ้นไปตามสายน้ำแล้วแต่ว่า ย่านแต่ บ่ฮอดแล้วก็บ่มีทางนะบ่เห็นมีทางเขาก็เลยกลับออกมาถามเขาเจ้าดังที่ Padubdin ได้เว้าไปนะ นี่ ตอนนี้พวกเราก็เลยว่า ได้คนพาไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น บ้านตาดตะแลนะทุกคน เป็นบ้านที่ลึกลับ <laughs> แล้วก็เป็นตาดที่ลึกลับเช่นเดียวกันตาดแห่งนี้บ่ค่อยมีคนรู้จักนะทุกคนถ้าผู้ใดอยากเห็นความงามของตาดแห่งนี้จะต้องมาในช่วงนี้แหละช่วงหน้าฝน แต่ว่าช่วงหน้าฝนท่านทางขึ้นมาก็จะยากเลยลำบากเลยนะ ก็ถ้าผู้ใดอยากจะเดินทางมาที่ตาดลับแลแห่งนี้เอาเป็นตาดลับแล
ตัดตะแล
ตาดตะแลเนาะ ก็อย่าลืมสอบถามเส้นทางตาม บ้าน อุดมเนาะ
เล่นมันอย่างว่าเงาะ
อัน
เงาะมันอย่าง
เงาะแปลว่าย่านอย่างไร
เงาะย่าน
ค่อยฮู้ภาษาลาวเทิงอยู่นะฮู้ภาษากะมุอยู่ ค่อยก็เว้าได้หลายเติบแต่ว่า จะเว้าเป็นประโยคนั้นก็บ่ค่อยได้นะแต่ว่าฟังเขาเจ้าเว้าก็เข้าใจบางประโยค เพราะถึงการที่จะเดินทางขึ้นมาที่ตาดตะแลแห่งนี้นะทุกคน
ออกมาทันแล้ว
ก็สอบถามเขาเจ้าเนาะว่า ช่วงที่จะขึ้นมาหันมีน้ำบ่แล้วทางขึ้นมาเป็นจังไดเนาะ <laughs> เพราะว่า
เนี่ยเมื่อกี้เขาหันแล้วนี่
ทางขึ้นมาหันมันก็
ส่วน ตรงนี้คนนี้แล้วนี่ขึ้นมาอีกนิดนึง
บางช่วงถ้าฝนมาตกก็น่าจะบ่ได้ยากหลายนะบ่ได้ถ้าฝนตกแล้วก็จะขึ้นมายากเลย
โอ้โดดมาบิน เดินตก
ทุกคนเบิ่งสังเกตแถวๆนี้ที่พวกย่างไปคือว่าบ่มีตาดบ่มีหยังเลย แต่ว่าบัดไปเบิ่งตาดแล้วคือยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย ถ้า ให้ Padubdin เว้าเปรียบเทียบเนาะตาดบรรดาตาดต่างๆที่ทั่วประเทศลาวที่ Padubdin ได้เดินทางไปมาแล้วนะตาดแห่งนี้น่าจะเป็นตาดที่ มีความยาวหมายถึงว่ามีหลายสั้นแล้วก็ แต่ละสั้นนั้นมีความงามที่แตกต่างกันไปนะแล้วก็มีความสูง
เอางามแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย แล้วก็เป็นตาดที่ยังมีเป็นป่าไม้แก่ป่าไม้ใหญ่ปกคลุม พวกเขาเอาโดรนบินขึ้นทายยังบ่สามารถเห็นตาดได้เพราะว่า
งามสุดทั่วแขวง Oudomxay เลย
ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะแล้วในที่สุดโดรนของเราก็ตกจมน้ำเนาะ <laughs> ตาดแห่งนี้ก็อยู่ที่เมืองฮุนแขวง Oudomxay เนาะ เป็นแขวงของพวกเราเองแขวงของ Padubdin แล้วก็ศรีสุพรรณที่เดินทางมานี่ ก็ เป็น ตาดที่อยู่ใกล้กับ เมืองที่พวกเราอยู่เนาะพวกเราก็อยู่ที่เมืองไซจากนี้ไปหาเมืองไซก็ประมาณ100 กว่าโล100 กว่ากิโลเมตร พวกเราก็บ่เคยรู้ว่าจะมีตาดงามขนาดนี้ ก็พวกเราเดินทางลงมาหาบ้านทางนี้นะเพราะว่ามันเป็นค่อยแล้วเราลงจากขี่รถลงค่อยมาแล้วก็มาฮอดบ้าน <laughs> มาฮอดบ้านตาดตะแลแห่งนี้แต่บ่เห็นมีสายน้ำบ่เห็นมีขัวบ่มีเห็นมีอย่างใด อันนี้ก็คือเป็นจอมภูสูงสุดแล้ว เป็นจอมภูสูงสุดที่อยู่บอนนี่แล้วนะ แล้วน้ำ มาแต่ใสนะตอนนี้เรากำลังจะได้คำตอบว่าน้ำมาแต่ใส นี่ สามารถขี่รถจักรมาฮอดนี่ได้ อันนี้คือสายน้ำที่ไหลลงไปแล้วก็ไปตกตาด เห็นไหม สายน้ำบักใหญ่ๆนะ แต่ว่ายามเดือน เริ่มตั้งแต่เดือน2เป็นต้นไปก็น้ำนี่ก็จะแห้งแล้ว เนี่ยเขาเจ้าหาอย่างนี้ วิถีชีวิต เขาเจ้าว่าน้ำออกจะเป็นบริเวณที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
อาบน้ำ
อ๋อเด็กน้อยมาอาบน้ำ แท้น้ำความสะอาดน้ำความบริสุทธิ์ ออกจากดินมาปุ๊บมาอาบเลย <laughs> โอ้ โอ้ยงู เฮ้ย
งูอ่ะ
เออลอยน้ำไปพุ่นเล่ามาแม่
ไปตื่นงูไอ้ตื่นเจ้าเลย
โอ้โห สายย่านขนาดเลย อยู่ๆมันกระโดดลงมาน่ะงูน่ะ อันนี้น่าจะเป็นเมือง ที่เขาเจ้าเอาน้ำไปใส่นาหรือว่าเขาเจ้าเอาน้ำไป ตื่นงู ตื่นให้ตื่นมา
ปล่อยตื่นเจ้า
กระโดดเลยแถวนี้แล้วหว่าน้ำออก โอ้น้ำออกทางนี้ โอ้ว้าว
โอ้ออกเป็นแบบนี้เนาะ นี่คือบ่อน้ำออกทุกคน นี่คือน้ำออกมาวันนี้ทุกคน น้ำออกตามนี่เลย ออกแบบนี้ก็ออกมาแบบนั้น โอ้น้ำจะออกมาแบบนี้ ตั้งแต่คานี้ขึ้นไปก็จะเป็นดินเนาะเป็นดินเป็นภู ขนาด หน่วยภูหน่วยเดียวนึงคือว่ามีน้ำออกมาหลายให้หลายบา มาจะไป เบิ่งบนน้ำออกแท้ๆนะ วันนี้คือออกมาหลายชุดวันนี้นะ ถ่ายรูปไปเลยแม่ ในที่สุดพวกเราก็ได้ มาฮอดบนน้ำออกเป็นเกียวห้อยนะถือว่าเป็น สิ่งที่ สวยงามแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ลงไปนี่ประมาณจัก200-300 เมตรนี่ประมาณ200 เมตรหรือว่า100 เมตรนี่แหละว่าแล้วก็จะไปฮอดตาดถ้าผู้ใดอยากเดินทางมาตาดอันนี้ก็ต้องเดินทางมาช่วงฤดูฝนเท่านั้นจึงจะมีน้ำเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสายน้ำที่ไหลยาวขนาดมันก็เลยว่าบ่ได้มีน้ำตลอดทั้งปีมันจะมีน้ำเฉพาะยามฤดูฝนนี่เนาะภูน้อยเดียวแต่ว่าน้ำไหลออกมาบ้างหลายๆคนก็ Padubdin ดีใจที่ได้มาตาดตะแลเนาะอยู่ที่บ้านตะแลเมืองฮุนแขวง Oudomxay แห่งนี้ทุกคนทั้งหมดนั้นก็ต้องขอขอบใจทีมงานของพวกเราเนาะบ่ว่าจะเป็นอ้ายสมฤทธิ์แล้วก็ น้องทัพพุทธเนาะแล้วก็น้องอีก2คนที่พา Padubdin กับ ศรีสุพรรณเนาะได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้แล้วก็ได้มาเบิ่งความสวยงามสถานที่แห่งนี้แล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศแล้วก็วิวให้ทุกคนได้เบิ่งกันก็จะเป็นจังไดนั่นก็อย่าลืมติดตามคลิปของ Padubdin ต่อไปนะสำหรับวิดีโอนี้ Padubdin จะลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบใจทุกคนแล้วก็จะให้ทุกคนลาไปพร้อมๆกันเนาะไว้พบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้สบายดี